ปั๊บปะละละปั๊บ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 ปะละละปั๊บปุ้ย ปั๊บปะละละปั๊บปุ้ยปั๊บปะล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 ะ ปั๊บปะละละปั๊บปุ้ย ทำทำได้ปะ ปั๊บปะละละปั๊บปุ้ย ปุ้ย ใช่ไหมใช่ไหมครับ ถึงยังอ่ะใกล้ถึงยังนะดูบัวใกล้ถึงยังนะ ใช่ตรงนี้ไหม ฮะ
ไม่อยู่ไปไทย
อาเธอร์ ต้องเอาไปด้วย อาเธอร์ไถไป อาเธอร์ไถไปลูก
ไม่เอา
ไม่เอานั้นต้องเอาไปเก็บอาเธอร์ อาเธอร์ไม่เอานั้นต้องเอาไปเก็บที่รถ เดินไกลมากเลยนะ อาเธอร์เพราะมันเดินไกลมากไถไปเถอะลูก ไถไปคนเก่งเร็ว อาเธอร์นะแม่ทิ้งไว้นี่นะ ถือไปไถไปเลย
ไปโยทิป
ก็ไถไปเออ
ทิป ไปไปโยทิป
ไป ครับ เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปให้มา ว้าย คุณแม่อยากปั่นจักรยานบ้างอะ <laughs>
ด้วย
ไม่เป็นไรปะ ไปเลย
ดุยดุย
ลุย
แม่จานโยทิปดุยจามจาม ดุยดุยดุย
ไม่ชน
ปังปัง
<laughs>
ปังปัง
ขวา ขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาลูก
ไป ไปจามโยทิป
อ่ะ
จามโยทิป
แวะหาไก่ก่อนเปล่า แวะหา chicken ก่อนป่ะอาเธอร์เนี่ย
เพื่อเก่ง
อ่ะแล้วทำไมต้อง
เก่ง
นี่ไง chicken อยู่ฝั่งนู้น อันนี้ duck เป็ด อันนี้เป็ดลูก ไปหา chicken ก่อนไหม chicken อยู่ทางนู้นอ้าวไม่อยู่อ่ะ อาเธอร์ chicken ไม่อยู่ออกมาเร็ว chicken ไม่อยู่ อาเธอร์อันเนี้ยกู๊ดห่านเดี๋ยวกัดลูก เขากัดนะเนี่ยกู๊ดห่านตัวเนี้ย ป่ะมาทางนี้ป่ะออกไปทางเดิมลูก
ไปทางนั้น
ทางนั้นตันลูกมันเป็นคลองป่ะตรงไปเลยมาทางนี้
เป็นจอง
ใช่ ไม่ต้องรีบ <laughs> โอ้โหตึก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  ได้ไหม ยกล้อ ยกล้อขึ้นมา ดึง โอเค ยกล้อขึ้นมา นู่นไงไก่อยู่นู่นไงลูก อย่าโดนลงเขา อ่าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ อ่า สวัสดีไก่ ไป
หยุดให้ใจทำไม
ใช่ครับ บอกน้องไปก่อนนะคะ บอก ไปน้องอาเธอร์ไปก่อนนะครับ
อ้าวอาเธอร์
อาเธอร์ อาเธอร์ไม่พาแม่ไปดูพี่แก้วเหรอวันเนี้ย ว้าว
นู่นนู่นนู่น เดี๋ยว
อุ้ยเต็มเลยอะวันนี้
โอ้โห
ว้าว ว้าว อันนี้เลิฟเบิร์ด เต็มเลย
สาวด้วย
ใช่ มีไว้สิคะ
บ๊ายบาย
น่ารักไหม เลี้ยงไหม
เอายักษ์เลี้ยง
เลี้ยงเหรอ เธอดูสิพี่เขาอยู่ข้างบนกันเต็มเลย
เขาอยู่ข้างบน
นี่อันนี้ตัวเบ้อเร่อเลย เบิร์ดนกตัวเบ้อเร่อเลยลูก เอาเขาเรียกน้องเธอน้อยถ้าไม่จอดหาเขาเมื่อกี้ อาเธอร์อีกัวน่า เจอยัง เจออีกัวน่ายัง ว้าว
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 ว้าว ว้าว อีตรงหัวเจ๊
โกดแพะ อะจอดก่อนจอด อะจอดมายืนดูได้ พี่เขาทำอะไรกันเนี่ย พี่เขาหลับอ่ะ พี่เขาหลับอ่ะถ้ามาดูพี่เขาหลับที
เอาอยาก
พี่เขาหลับปุ๋ยเลยอ่ะ หลับปุ๋ยกันเลยลูกดูสิ อ๋อวันนี้อากาศดีหลับกันหมดเลย อ่ะเธอมาทางนี้ลูก มาทางนี้เลยผิดทางแล้ว ทางนี้ ไป <laughs> ชอบไหม รอแม่ด้วยอาเธอร์ อาเธอร์อย่าจกจ๋อม รอแม่ด้วยลูก
หรือเปล่า
ครับ
จู
ว้าว เดียกวาง
ทาน
ให้ข้าวเขาไหม อาเธอร์ให้ข้าวพี่เขาไหม อาเธอร์ให้ข้าวไหม แม่หยอดเงินก่อนเร็ว เอาเปล่า เอาข้าวให้พี่เขา โอเค แป๊บนึงนะ เห็นแม่ใจ มัมมัม โอเค เอามือเข้ามา อุ้ยพี่เขาขี้ ขี้แตก เอาเร็วหยิบมา หยิบอีก หยิบมา เรียกเดียว เรียกพี่กวาง มากินข้าว อาเธอร์ ยังอยู่เต็มอยู่เลย หนูเอาให้พี่เขานี่ อาเธอร์อยู่นี่ ไอ้หนู เอาข้าวมาให้พี่เขาเร็ว มาเร็วลูก มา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 นี่มา ลูกไม่ไม่ให้พี่เขาล่ะ อ่ะ ให้พี่เขาไป ดึงให้พี่เขาไป อาเธอร์ปล่อย ปล่อยให้พี่เขาปล่อย อาเธอร์เดี๋ยวมันบาดเลยลูก ปล่อยให้พี่เขา อ่ะ เรียกพี่เขามา นู่น ตัวนู้นเต็มเลยครับ นี่พี่เขามาแล้วนี่ นี่พี่เขามาทางนี้แล้วลูก อาเธอร์อย่าเอามือเข้าไป ให้พี่เขา เอาอันใหม่สินี่ อันนี้ อาเธอร์ ยื่นให้พี่เขานี่ อาเธอร์มองแม่นี่ อาเธอร์ยื่นให้พี่เขาอ่ะ อ่ะยื่น อ่ะปล่อย อ่ะปล่อยเลยลูก โอเค พี่เขายังกินไม่หมดเลยหนู นู่นเอาไปให้ตัวนู้น อาเธอร์ นู่น ตัวนู้นครับ นู่น เห็นไหม อันนี้ อาเธอร์เอาที่มันมีกิ่งด้วยสิลูก ยังไม่หมด เอานี่ เอาให้พี่เขา เอาไปให้พี่เขา ไม่ต้องฉีก ให้พี่เขาทั้งอัน พี่เขากินได้ลูก นี่เห็นไหม คุณแม่ก็ให้เขาทั้งอันเลยนี่ เห็นไหม เขาเก่ง กินได้ อ่ะ ให้เขากินทีละหน่อย อ่ะนี่พี่เขากินอีก อ่ะ โอเค อ่ะ ยื่นให้พี่เขาไป ยื่นให้ไปครับ อ่ะ ยื่น อ่ะ ล่วงแล้วเนาะ อาเธอร์ อาเธอร์ เอามาให้พี่เขาดีๆ นี่เห็นไหม ให้พี่เขาดิ หนู อันนี้ด้วยลูก มาเร็ว หยิบอันนี้ อ่ะ ระวังมือนะ มาแล้วพี่เขามาแล้วลูก อ่ะ ให้พี่เขาไปลูก ใช่ เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ หนูยื่นให้พี่เขาไปเลย อ่ะ อ่ะ ปล่อยให้พี่เขาไป เดี๋ยวพี่เขาหยิบเองลูก เก่งมากครับ นี่อีกลูกที่พื้นอีก หนูชอบไหมอ่ะ หนูชอบไหมครับ เต็มเลยครับนี่ นี่ไงเนี่ย เห็นว่าเต็มเลย
ให้อันนั้น อันนั้นสวย
นี่ไงนี่อ่ะ เนี่ยน้องอาเธอร์ไม่เอาให้พี่เขาเนี่ยพี่เขาไปไหนกันหมดแล้วหนู นี่อ่ะเห็นไหมอ่ะคุณแม่โยนไปแล้ว อ่ะเอาเอาขับจักรยานไปเลยครับ มีที่ล้างมือไหมนี่อ่ะเธอมาล้างมือตรงนี้ก่อนครับอ่ะ อ่ะคุณแม่ล้างให้อ่ะถูถูถู ถูถูถูอ่ะถูให้โดนน้ำอ่ะโอเค ถูมือล้างมือเก่งมากอ่ะ wash my hand พอแล้วอ่ะเธอพี่เขาไม่กินแล้วลูก อ่ะมาเช็ดมือแม่อ่ะเช็ดทาอ่ะโอเค ไป ไปเอาจักรยานซิ่งตัวเองเลย
โดน
อ่ะ
โดนโดน
จักรยานซิ่งตัวเองเลยหยิบไป เห็นไหมพี่เขาอิ่มแล้ว bye bye พี่เขาด้วยลูก พูดด้วยครับ
บ๊ายบาย
bye bye แล้วพบกันใหม่หมดแล้วครับอ่ะไปทางนู้นเลยอ่ะเธอดูสิพี่เขามี
หมดแล้ว
tail หางกระดุกกระดิกด้วยเห็นเปล่า วู้เปล่า ขาว อ่ะเธอมี tail อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะเธอเป็นคนไม่มี tail หรอก เห็นไหมเมื่อกี้น้องคนนี้ก็ไม่ได้กินเลย
กินนะกิน
ครับ
ยังไม่กิน
<laughs> คุณแม่จะถ่ายรูปไงคุณแม่ก็จะนำหน้าไง ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูกรอด้วย รอแม่ด้วยครับ อาเธอร์ ขับมารับแม่ก่อน <laughs> ชอบไหมอ่ะ ไม่เอาเลอะ dirty ไม่เอาลูก ไป ชอบไหมครับ ชอบไหมอ่ะอุ๊ยอาเธอร์ จอดก่อนอาเธอร์ลืม peacock นกยูง จ๊ะเอ๋ เห็นไหม จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับ peacock นกยูง น้องอาเธอร์ไปก่อนนะพี่เขาหลับกันอ่ะ
ไปก่อน
ไปก่อนครับ
จอดรถกัน
ครับ จะไปเล่นรถจี๊ปกัน มาทำดีๆมาทางนี้ไอ้หนู นี่ว้าวว้าวใครอ่ะ คุณแม่พาไอ้หนูมาซิ่งซิ่งให้ชอบไหมชอบไหม
แม่โดนไทย
เลยอย่าไปตรงรถจี๊ปก่อนโอ้อย่างซิ่งเล่นชิงช้าไหมเนี่ย เล่นชิงช้าหรือเปล่าไม่มีคนเลยเล่นเปล่า ยกล้อ ยกล้อไหวไหม <laughs> คุณแม่ช่วยคุณแม่ช่วยอาจิงขับดีนะ ถือจ่อมมาเลยอ่ะเลยเล่นชิงช้าไหมเล่นอันไหน วางไว้ได้ไม่เป็นไรลูกวางไว้เล่นอันไหนอันนี้เหรอโอ้คุณแม่นั่งใช่ไหม
จะไป
โอเค
จะไปจะไปยิงดง
ดิ้งด่องอะไรอะลงได้ไหมเนี่ยมันสูงมากโอ้ย monster truck ไงดูสิรถจี๊ปทางไหนรถตามไปไหนรถจี๊ปทางนี้ไป
แม่มาถึง
ใกล้ถึงแล้วไปเร็วคนเก่ง
บ้าน
มีบ้านด้วยทางนี้ไอ้หนูมั่วแล้วอะไรอ่ะมีโกดแพะเบบี้ด้วยถึงแล้วมาเร็วว้าวมีโกดแพะเป็นเบบี้เลยนะ
อ้าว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 โอ้ย
<laughs> อ่ะปีน เข้าได้ไหมอ่ะ มันติด มันติด <laughs> เปิดสิกแนลเลย happy ไหม
ปี๊บปี๊บ
ไหนไวเปอร์ ไวเปอร์ อ่ะเธอขับเลย
แม่แม่จับเก้าอี้
ได้ครับ
เพราะเพราะยังทำหลัง
เร็ว อื้อหือ
ไปอยู่ไหน
ให้แม่ขับเหรอ สนุกไหม
ไม่เกีย
จะตกเกียร์ ตกเกียร์เลย โอ้ย
เกีย
เร็วขับให้แม่นั่งหน่อยเร็ว ขับให้แม่นั่งหน่อยครับ ขับเลย ว้าว ว้าว โอ้โห ขับให้แม่เลยลูก โอ้โห อย่างซิ่ง น่ารักจังเลย ว้าว ดีไหม <laughs> ว้าว ขอแม่นั่งด้วยนะ โอ้โห ขับให้แม่นั่งเลยเหรอ โอ้โห
บายบาย
ครับ
ดูจิ
<laughs> บายบายรถจี๊ปยังอ่ะ ไอ้เกาะกระต่ายลูก แล้วก็มีโกดแพะ
ใจใจ
เขาดูโกดแพะไหมล่ะ
มียักษ์อีก
อ่ะแรบบิท ว้าย เดี๋ยวพี่เขากัด
พี่หนู
อาเธอร์
กระโดด
อาเธอร์ อาเธอร์
กระโดดกระโดด กระโดดเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหมือนพี่ หนูไม่ได้ซื้ออาหารให้พี่เขาอ่ะ
แม่ไม่โดน
เหมือนพี่หนุ่งหนิงเลยเหรออาเธอร์มีโกดแพะด้วยนู่นไปดูดิ อาเธอร์เห็นโกดแพะไหม
พี่หนุ่ม โอ้ยพี่หนุ่มยิงพี่หนุ่มดูได้นั้น
เดี๋ยวพี่เขาตกใจอาเธอร์ อาเธอร์พี่เขาตกใจ อาเธอร์โกดแพะ
หนูได้นั้น
อาเธอร์เห็นโกดแพะไหมน่ะ
ได้ที่จะได้ ถึงได้ที่จะได้
อาเธอร์เห็นไหม
ได้ที่จะได้ ถึงได้ที่จะได้
เห็นโกดแพะไหม อาเธอร์ อาเธอร์เร็ว อาเธอร์ไปดูโกดแพะตรงนู้น อาเธอร์
อ้าว พี่เขาที่ อ้าว เขาที่ เขาที่เกมเกือบ
อาเธอร์พี่เขาจะกินนะเธอแล้ว ว้ายว้ายทู เธออย่าวางเดี๋ยวพี่เขากัดลูก อาเธอร์นู่นโกดแพะ อาเธอร์โกดแพะมาหาน้องอ่ะอาเธอร์ไม่มองพี่เขาล่ะ พี่เขามาหาเนี่ย
กินไปไหมหรอ
กินไปไหมหรอ
ไปไหมต้องแผล ต้องแผลไหม หยิบจะได้หยิบได้ไป
แล้วแม่ไปนะ
ที่
<laughs> เอา bye bye พี่เขาก่อนหนูไปแล้วอ่ะ
ไม่ไหว
bye bye แล้วปิดกระต่ายนะ และปิดกระต่ายเหมือนบิงใช่ไหม แล้วเจอกันใหม่ครับ อ่ะเธอแม่ไปนะ อ่ะเธอเล่นหมาไม้ไหม นี่ไง เล่นปะ จอดได้นะเล่นได้เนี่ย เล่นไหมจอดรถถ้าเล่นก็จอดถ้าไม่เล่นก็ไป โอเค ต้องเล่นกับคุณแม่อ่ะนั่งลง อุ้ยอยู่สูงเลยอัพอัพ ทำไมอ่ะ โอ้ยคุณแม่ก็อยู่สูงอ่ะ อาเธอร์มาเร็วอาเธอร์มาถ่ายรูป ตรงนี้ ทำดีค่ะ ดีไหม อ่าโอเค อ่ะเธอมองด้วยลูก ซ้าย ซ้าย เลี้ยวซ้าย โอเค ตรง ว้าว ไปดูม้าแคะไหม ขวา ขวา อาเธอร์ ขวา อาเธอร์ เลี้ยวขวา อาเธอร์ ขวา อาเธอร์ ขวา อาเธอร์อย่าชน หมาเก่งเก้ พี่อะเก่งเก้ ไปดูม้าแคะดองกี้ลา ลาหรือม้าไปดูสิ เล่นเหรอ อะจอดรถไว้ อะจอดรถไว้ลูก อาเธอร์อย่าลงน้ำ อาเธอร์ จอดรถไว้ น้องอาเธอร์อย่าหล่นน้ำ ม้าแคระ
เชือก
อ่ะ นั่งดูสิ ดูพี่เอาสิ อย่าโดนพี่เขานะ พี่เขากัดนิ้วนะ เอาหญ้าให้พี่เขาสินะข้างหน้า เนี่ยมาเก็บ นี่ลูก นี่ ตรงนี้อ่ะ คุณแม่หยิบให้
มายาย มายายมายายยาย
ไหน ไอ้หนู พี่เขากินแล้วเร็วๆ อ่ะให้พี่เขาลูก ยื่นให้พี่เขา พี่เขาหิว
น้องหิวมาก
เขาหิวมากเลย
เอ้ย
นี่น้องอาเธอร์แม่เล่นอะไรให้ดู นี่ไงตรงนี้ไงคุณแม่ เร็วยื่นให้พี่เขา โอเคครับ เก่งมากเลยลูก นี่อีกลูก หนู อาเธอร์ครับ ข้างล่างน่ะ ดาว โอเค เอามือออกมา
เอานี่
นี่ไงให้พี่เขาพอ โอเค อันเดียว ปล่อยมือ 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 ไปล้างมือก่อน เห็น